Gang gang gang. You big big you fuck up. Yeah. ฉันอยากจะโทรไปบอกแม่
บอกแม่
ผมขอโทษที่เคยดูแย่
ขอโทษครับแม่
คงย้อนกลับไปไม่ได้แล้วแหละแม่ผมโทษทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ไม่ได้สักทีผมเป็นลูกที่ไม่ดี
ดี
ขอโทษนะกับแม่ ผมก็อยากจะทำเพื่อยาย อย่าเดินชีวิตผิดสายดูจากยายดูจากยายออกมาทำงานที่เมืองกรุง เดินมาอยู่เมืองกรุงเมืองใหญ่ศรีวิไลที่ไม่ใช่บ้านเมืองบ้านลุงบ้านลูกบ้านน้องบ้านนุ่ง
อย่า
กูทำงานก็ไม่รุ่งทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เธอบอกว่าฉันนั้นไม่ดีเธอบอกว่าฉันนั้นมันฟรี ตัวฟรี ไม่ดี อ้าวมึงดูมึงสิมึงดีตาย
กูแค่อยากทำเพื่อยายอะ